สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับแก้วกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็พูดประโยคเดิม วันนี้ก็มีความเขินนะคะ เราก็ไม่ได้เรียบเรียงหรือว่าเขียนหรือว่าอะไรมาก่อนเลยนะคะ ก็จะมาพูดแล้วก็เล่าไป ด้วยความที่มันก็ค่อนข้างนานแล้วเหมือนกันนะ คือเลยมาเป็นเดือนแล้วกว่าแก้วจะได้มาเมาท์มอยหลายๆ คนถามกันเข้ามาเยอะมากๆ ว่าแบบรู้สึกยังไง จริงๆแล้วแก้วคบกับฮอนะคะ แก้วเรียกเขาว่าโอป้าทำไมถึงเรียกว่าโอป้าเพราะว่าหลายๆ คนถ้าติดตามกันก็จะรู้ว่าแก้วเนี่ยติ่งเกาหลีมาก แล้วก็รู้สึกว่าอยากมีแฟนเป็นโอป้าใช่ไหมคือช่วงเวลาหนึ่งคือช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นนะแต่ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้เรียกอย่างนี้นะคะ ก็เลยแบบติดปากว่าโอป้านะคะคือประมาณนั้นแหละไปตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ยก็เรียกป้าอย่างเงี้ยแม่ค้าก็หันมาตลอดเลยนะคะคบกันก่อนเลยดีกว่านะคะ แล้วค่อยเข้าวันนั้นที่เกิดเหตุการณ์ที่โดนขอแต่งงานนะคะ คือคบกันตั้งแต่ม.1 แก้วอยู่ม.1 นะคะ แล้วเขาอยู่ม.2 ซึ่งแก่แดดมาอาจจะเป็นความที่แบบว่าจีบกันตั้งแต่เด็กไง คือเขามาจีบเรานะตอนนั้นคือเราสวยมาก คือน้ำหนักก็แบบ 65 แกคือแบบอ้วนกว่านี้นะคะ แต่ว่าด้วยความที่เป็นเด็กละมั้ง คือแบบก็อ้วนๆอ่ะนั่นแหละเขาก็มาจีบเรานะคะ ก็โดยการแบบขอเบอร์ คือเขาก็มานั่งเฝ้าหน้าห้องเรียนอ่ะ คือตอนแรกเราก็แบบด้วยความเป็นผู้หญิงอ่ะเราก็ต้องมีเซนส์ของเราว่าเฮ้ยเขามองเรานะ สักพักพอผ่านไปอาทิตย์หนึ่งเขาก็ให้คนมาขอเบอร์ ตอนนั้นก็มีโทรศัพท์แล้วนะ ก็ให้เบอร์ไปนะ คือให้ง่ายๆเลยไม่ได้แบบซีเรียสคือไม่เคยมีแฟนมาก่อนนะจุดๆนั้น แต่ก็คือไม่ได้เป็นผู้หญิงที่แบบว่าเรียบร้อยคือ innocent อะเข้าใจไหมเราก็รู้สึกว่าเขามองเรานะคะก็ให้ไปก็คุยกันมาอะไรอย่างนี้นะคะ คนเราเนาะคบกันมานานๆมันก็ต้องมีปัญหากันบ้างนะคะ ก็หลายๆคนแก้วคือไม่ได้ปกปิดใครเลยนะ ก็มีช่วงเวลาที่แบบทะเลาะกันหนักๆแล้วก็ ห่างหายกันไป คือมีจุดหนึ่งที่แบบถึงขั้นเลิกกันเลยนะ แต่ว่าเลิกกันไม่ถึงปีนะ คือเขาก็มาแบบขอคืนดี เราจะไม่ลงรายละเอียดตรงนี้ เพราะว่ามันเป็นความเจ็บปวดนะคะ คือแบบนั่นแหละมันก็มีช่วงเวลาหนึ่งนะคะ คือเราก็เข้าใจแหละ ตอนเด็กๆเราก็ไม่เข้าใจตอนนั้นณเวลานั้นที่เราแบบเลิกกันไปพักหนึ่งเนี่ย เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าแบบ อะไรยังไง แต่พอโตขึ้น ตอนนี้ก็รู้สึกว่าโตขึ้นก็เข้าใจมากขึ้น ตรงนั้นเราก็ผ่านมาได้แล้วนะ คือเราก็ให้อภัยเขา เพราะว่าด้วยความที่เราก็ไม่ได้ดี ใช่ไหม คือตอนที่ห่างหายกันไปเนี่ย คือเราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้ดีขนาดนั้นอะคือเราก็ไม่ได้แบบ เป็นผู้หญิงที่แบบร้ายๆนิดนึงนะตอนนั้นนะ โอเคเราก็ต่างคนต่างแบบไม่ได้ต่างคนต่างผิดแหละพูดอย่างนี้ดีกว่า แต่ว่าเขาอาจจะผิดมากกว่าหน่อยนึงนะ เราก็โทษเขาเยอะกว่า เขาก็เลยต้องมาง้อเรานะคะ 2549 2549 น่าจะใช่นะ คือนางก็นับของนาง นางก็บอกเราว่า 2549 นะตอนจีบอะไรแบบนี้ประมาณ 11 ปีนะคะนะวันที่แก้วเล่าให้ฟังนะคือตอนนี้คือกอดอกด้วยเพราะว่ามีความเขินไงคบกันมาเนี่ย คือเขาไม่มี moment ที่แบบแกคิดว่าจะขอแต่งงานเข้าใจไหมคือแต่งงานอะโอเคมันต้องมีอยู่แล้วเพราะถ้าคบกันไปนานๆเราก็ต้องมีแบบ แต่งงานกันไหมอะไรแบบนี้เนาะแต่ว่าคือไม่คิดว่ามี moment เซอร์ไพรส์เพราะว่าแก้วเป็นคนที่เซอร์ไพรส์ยากมากแล้ววันนั้นที่เจอคือเป็นอะไรที่คิดไม่ถึงคือไม่ได้คิดเรื่องนี้เลยทุกคนคือไม่ได้คิดจริงๆนะคือวันนั้นน่ะ จริงๆแล้วแก้วก็จะมีแบบว่าแก๊งนะคือแก๊งแก๊งหนึ่งเนี้ยเพราะว่าเจอกันทริปแรกที่ภูทับเบิกถ้าใครที่ติดตามในช่อง kaewvlog ก็จะเห็นแบบพี่ๆเพื่อนๆในนั้นด้วยนะคะเคยนัดกันไปทาสีบ้านของแฟนแก้วเนี่ยคือของป้าเนี่ยคือนางก็ทำบ้านให้แม่นางใช่ไหมนางก็แบบว่าไปทาสีก็คือไปรอบหนึ่งแล้วแล้วแก้วก็เคยไปแบบประมาณ2รอบแล้วนะคะจะมีพี่คนหนึ่ง2คนที่ไม่ไปเพราะว่าเป็นวันเกิดเขาพอดีวันนั้นนะคะที่เขามาขอแต่งงานคือเขาไม่ไปแล้วเราก็แบบสนิทกับเขามากนะก็คือพี่บัวนั่นเองก็สนิทกับพี่บัวแล้วก็พี่บัวเนี่ยคือแฟนพี่บัวเนี่ยก็เป็นเพื่อนกับฮอคือเป็นเพื่อนกันมานานแสนนานแล้วอะไรแบบเนี้ยคือแสนนานคือเรียกแสนนานก็นั่นแหละก็คือเป็นเพื่อนกันนั่นเองเราก็อยากให้เขามาเพราะว่าเมาท์มอยกันเพราะว่าจะมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งก็คือน้องแอม3คนใช่ไหมก็จะเป็นผู้หญิงเป็นในแก๊งก็มีผู้หญิง3ผู้ชาย4อย่างนี้พอเหลือ2คนมันก็เมาท์มอยได้น้อยลงเราก็ น้อยๆนิดนึงแต่ก็เข้าใจว่าเขาอยากจะไปแบบอยู่วันเกิดกับแฟนเขาหรือว่ากับครอบครัวเขาเพราะเขาบอกเขาจะกลับบ้านไงแล้วเวลาแก้วกลับบ้านหรือว่าไปต่างจังหวัดเนี่ย ทุกคนคือก็น่าจะมีอารมณ์นี้คือไม่ได้แต่งหน้าแต่งตัวเข้าใจไหมตอนเช้าอ่ะคือไม่ได้สระผมด้วยซ้ำนะแล้วมีน้องแอมอ่ะน้องผู้หญิงคนหนึ่งก็บอกว่าแต่งหน้าสิจะได้มาถ่ายรูปกันในทุ่งนาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคือเราก็ไม่ได้สังเกตอะไรเพราะน้องเขาก็ดูเราแต่งหน้าเขาก็คงอยากให้เราแต่งหน้าเราก็ไม่ได้อะไรใช่ไหมเราหรือว่าเราต้องแต่งหน้าเพราะว่าเราจะไปตลาดนัดนั่นคือแถวบ้านเราแก้วอยู่แถวสุพรรณใช่ไหมคือแถวบ้านเวลาเราก็กลัวแบบไปเจอคนในตลาดแล้วแบบเขาจะแบบเฮ้ยทำไมหน้าตาเป็นอย่างนี้ทำไมในคลิปเป็นอย่างนี้อะไรเราก็เลยไปสระผมแต่ไม่ได้แต่งหน้าคือทาน้อยมากก็ไปตลาดนัดมาแล้วแบบ ก็กลับมาอย่างเงี้ยก็นั่งกินข้าวอย่างที่ทุกคนเห็นทุกคนต้องไปดูในคลิปด้วยนะคะแล้วก็ฟังตรงนี้ไปด้วยก็จะได้เก็ตแล้วก็เข้าใจนะอันเนี้ยคือนั่งกินข้าวไปเราก็ไม่อะไรแล้วก็มีพี่คนหนึ่งชื่อพี่ต้อมนะคะเขาก็หยิบ GoPro เขาขึ้นมาแต่เรารู้ว่าเขาเพิ่งซื้อมาเขาก็เลยแบบลองถ่ายนู่นนี่นั่นก็ไม่ได้คิดอะไรอีกแล้วแหละคือเรารู้ว่าเขาซื้อมาใหม่เขาก็ถ่ายไปแล้วทีนี้ก็มีรถเลื่อนเข้ามา แล้วสายตาเนี่ยไม่ค่อยดีใช่ไหมก็มองเพ่งอยู่เอ๊ะใครนะแล้วก็ในไลน์กรุ๊ปเราจะมีไลน์กรุ๊ปกลุ่มใช่ไหมเขาก็จะบอกว่าเขาพี่บัวเขาก็กินข้าวอยู่ที่พระราม 9อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ส่งรูปมาไม่ได้คิดอะไรว่าจะเป็นเขาเว้ยพอรถเลื่อนเข้ามาเนี่ยจำรถเขาได้ก็เลยบอกพี่บัว
พี่บัวเหรอ
ก็ลุกขึ้นไปหาพี่บัวใช่ไหมยังไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้อยู่ดี ถ้าทุกคนเห็นก็คือวิ่งไปหาพี่บัวคือดีใจมากที่นางมาคือจะได้เมาท์มอยกันคืนนี้ จนเขาแบบดันเรามาถึงท้ายรถอะ แล้วตรงนั้นอะคือเวลาเปิดหลังรถออกมา มันจะงงๆนิดๆอะคือนิ่งๆไป แต่ก็ไม่ได้ร้องไห้คือไม่ได้แบบ ร้องไห้ยาก เป็นคนร้องไห้ยาก เป็นคนร้องไห้กับซีรีส์ง่ายมาก แต่ร้องไห้อย่างเงี้ยคือร้องไห้ยากคือเห็นก็แบบ เฮ้ยอะไรอะคือแบบในใจคือนึกอะไรรู้ป่ะเฮ้ยเรามีถึงจุดนี้เหรอป้าขอเราแต่งงานเหรอคือก็เห็นแล้วแหละว่าเขาแบบทำเป็นรูปทำเป็น ลูกโป่งลูกโป่งออกมาแล้วก็ เฮ้ยแกฉันยังไม่ได้แต่งหน้าคือยังไม่ได้แต่งหน้าจริง ๆ แล้วแบบสภาพแบบไม่ได้คือกะว่าเขาต้องถ่ายรูปให้เราลง Facebook แน่นอนเนาะเพราะว่าเขารู้ว่าเราทำแบบอะไรอย่างเงี้ยเขาต้องถ่ายรูปใช่ไหมเราก็นึกยังไม่ได้แต่งหน้าเลย moment ที่แบบรู้สึกดีคือโอป้าร้องไห้ไงคือนางร้องไห้เว้ยแล้วนางร้องไห้เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยจริงแล้วแหละเขาไม่ได้หลอกเราแหละ นั่นแหละก็เป็นประมาณนั้นนะแล้วก็ ความรู้สึกคือมันก็ดีใจแหละแต่ว่าต้องเล่าให้เพื่อนๆฟังก่อนว่า ก่อนหน้านี้คือแก้วไม่มี moment ที่อยากแต่งงานเลยคือบอกเพื่อนที่สมัยเรียนตลอดถ้าใครที่รู้จักบิวนะก็คือจะพูดกับนางตลอดว่า แต่งงานมันก็รู้ว่าสักวันหนึ่งถ้ามีแบบคนที่แบบรักอยู่กันนานๆเงี้ยก็มันก็ต้องแต่งแต่คือไม่ได้มีความรู้สึกที่ว่าอยากจะใส่ชุดเจ้าสาวอยากจะแบบแต่งงานเนาะคือไม่ได้มีความรู้สึกนั้นอยู่ในหัวสมองตั้งแต่เด็กเลยแต่ว่ากับเพื่อนเนี่ยกับบิวเนี่ยคือนางก็คิดตลอดว่านางต้องได้แต่งงานนางต้องใส่ชุดเจ้าสาวนางต้องอะไรอย่างเงี้ยคือนางคิดแต่เราอะไม่คิดสำหรับเรานะคือตอนนั้นที่โดนขอก็คือมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็รู้สึกดีนะมันไม่ใช่รู้สึกแย่อะไรคือเขาก็ขอเราแต่งงานเขาก็คิดว่าอยากจะแต่งงานกับเราอะไรเงี้ยแล้วแฟนแก้วอ่ะเขาเป็นคนไม่ค่อยพูดนะคะคือหมายถึงว่าเขาก็พูดแบบพูดไป อะไรอย่างเงี้ยคือไม่ใช่ไม่พูดเลยเป็นคนที่แบบไม่ได้บอกความรู้สึกกับเราขนาดนั้นอะแล้วเราไม่รู้ว่าเขาคิดแบบจริงจังขนาดเนี้ยคือมันแบบ <gasps> แล้วชอบอันนี้มากเลยนะคะที่พี่บัวเอามาใส่หัวก็รู้สึกว่ามันเป็นอารมณ์นี้นะเวลาผู้หญิงโดนขอแต่งงานอะมันก็เป็นประมาณนี้นะจ๊ะโอเคความรู้สึกแก้วก็ไม่มีอะไรมากเล่าไปก็ไม่รู้จะมาเล่าทำไมแต่ว่าหลายๆคนก็อยากให้เล่าแก้วก็อยากเมาท์มอยความรู้สึกว่ามันก็จะอึ้งๆแล้วต้องเมาท์มอยก่อนคือตั้งแต่คบกันมาเนี่ยดอกกุหลาบสักดอกยังไม่เคยได้เลยนะ คือเป็นครั้งแรกแกคือเป็นครั้งแรกคือกันมานานแล้วก็รู้นิสัยกันทุกอย่างคือนางรู้นิสัยแก้วทุกอย่างคือหน้านิ่งอะไรนิดอะไรหน่อยคือนางจะรู้อะคือรู้ว่าเราเป็นอะไรแต่ก็จะมีพูดว่าดอกกุหลาบเนี่ยไม่เคยได้เลยนะอะไรเงี้ย ทำไมไม่ได้บ้างเลยอะทำไมคนอื่นเขาได้ขอสักนิดได้ไหมอะไรเงี้ยเรามีอะไรเราจะพูดตรงๆเลยนะคือแบบสงสัยอะไรก็สงสัยไปเลยอะไม่มีการมาแบบ เก็บไว้ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยพูด เดี๋ยวมันจะระเบิดออกมานะคะ ส่วนอัปเดตเรื่องแต่งงานกันดีกว่านะหลายๆคนก็จะถามว่าแต่งเมื่อไหร่ทุกคลิปเลยนะคะ มันจะต้องมีคำถามนี้แก้วทำใจก่อนที่จะอัพคลิปแล้วแหละว่าต้องมีคำถามนี้เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วแก้วจะบอกตรงนี้เลยนะว่าเราสองคนเนี่ยถือว่าแต่งงานแล้ว เพราะว่าแก้วกับโอป้าเนี่ย ได้ไปผูกข้อไม้ข้อมือแล้วก็ให้ผู้ใหญ่คุยกันเขาเรียกสู่ขอกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีแหวนแต่งงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ 17 พฤษภาที่ผ่านมานะคะ วันที่ 17 นะพฤษภาที่ผ่านมานะก็เป็นวันนั้น แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิป ให้ทุกคนดูเพราะว่ามันเป็นงานแบบผู้ใหญ่นะคือฝั่งทางโอป้าเนี่ยก็มากันเยอะมาก แล้วก็ฝั่งทางแก้วอ่ะคือญาติก็ไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าก็พอมีอ่ะก็เลยไม่ได้ถือกล้องขึ้นมาถ่ายวิดีโอเลย แล้วก็ไม่ได้ เตรียมตัวขนาดนั้นคือแค่จะแบบว่าทำให้มันเป็นแบบ เนาะสู่ขอกันไป ส่วนเรื่องจัดงานแต่งงานแล้วก็ชุดเจ้าสาวหลายๆคนถามว่าแก้วอยากใส่ไหมคือจริงๆอ่ะเอาตรงๆไหมคือแก้วก็ไม่ได้อยากใส่ขนาดนั้น แต่ก็ถ้าได้ใส่ก็ดีนะคะ แต่คือแก้วรู้สึกว่าแบบแต่คือเรื่องจัดงานอย่างเป็นทางการอะไรเงี้ยเราก็คุยกันอยู่ว่า จะยังไงแต่ว่าด้วยความที่เราสองคนอ่ะก็ยังต้องสร้างเนื้อสร้างตัวกันอยู่นะคะ คือ จัดงานงานหนึ่งคือมันก็ใช้งบเยอะมาก คือแล้วแต่คนนะสำหรับเราเรารู้สึกว่าเงินที่เอาไปลงตรงนั้นเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เพราะว่า แก้วกับฮอเนี่ยคือโอป้าเนี่ยก็คือเขาก็ทำงานมาตั้งแต่เด็ก คือเขาก็มีเงินเก็บแหละเขาก็มีเงินมาสู่ขอเราใช่ไหมพอไปจัดงานอย่างเงี้ยคือเราจะให้เขาออกฝ่ายเดียวเงี้ยเราก็มันก็บางที่มันก็เป็นอย่างนั้นใช่ไหมแต่คือบางทีเราก็สงสารเขาอย่างเงี้ยเพราะเขาก็ยังต้องอยู่กับเราอย่างเงี้ย ก็ยังไม่รู้แต่ว่าถ้ามีโอกาสได้จัดงานนะคะ หรือว่า ถ่ายคลิปให้ดูเงี้ยก็อาจจะเอามาลง แต่ถ้าไม่ได้จัดจริง ๆ ก็ถือว่าเราสองคนเนี่ยแต่งงานกันแล้วเนาะส่วนจดทะเบียนเงี้ยก็เรากำลังจะหาวันกันไปอยู่นะ ก็นั่นแหละก็ประมาณนั้นคือก็อัปเดตให้ทุกคนฟังจะได้แบบไม่มีคำถามต่อมาเรื่อยๆนะคะว่าแต่งเมื่อไหร่ ส่วนลุคเจ้าสาวที่ทุกคนอยากดูนะคะ เดี๋ยวแก้วจะจัดให้แน่นอนนะคะ เดี๋ยวแก้วจะไปหาอุปกรณ์จริงๆก็ใช้อันนี้แหละได้เหมือนกันนะคะถึงจะไม่มีงานหรือว่ามีงานอะไรยังไงนะก็จะจัดให้ทุกคนแน่นอนนะคะ เพราะว่าเรายังจะอยู่ตรงนี้อีกนานมากๆนะคะ คือใครที่อยู่กับแก้วมาตั้งแต่เริ่มต้นก็ขอบคุณมากๆนะที่ยังอยู่ด้วยกัน แล้วก็อัปเดตชีวิตไปด้วยกันนะคะ ส่วนเรื่อง เด็กน้อยนะคะลูกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ยังคงอีก นานเลยนะคะ อีกพักใหญ่ ๆ เลยกว่าเราจะคิดว่าจะแบบอะไรอย่างนั้นเนาะไม่รู้ว่าได้สาระหรือว่าอะไรยังไง แต่ว่าพูดไปก็แอบเขินเบาๆนะในที่นี้คืออนาคตแก้วเนี่ยคือมันไม่แน่นอนมากๆนะ คือหมายถึงว่าชีวิตทุกคนแหละมันไม่แน่นอนเนาะอนาคตเป็นยังไงก็ขอให้ทุกคนให้กำลังใจแก้วด้วยละกันนะคะ ถึงจะดีหรือไม่ดีก็อยากจะให้ทุกคนน่ะอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าแก้วก็ไม่สามารถ confirm ได้ว่าอนาคตแก้วจะแบบสดใส ซาบซ่าไปอย่างนี้ตลอดนะ มันก็ต้องมีล้มลุกคลุกคลาน แต่ว่ามันอยู่ที่แก้วจะมาบอกทุกคนหรือเปล่านะ แต่แก้วก็พยายามแบบอัปเดตตลอดอันไหนเป็นยังไงแก้วก็พูดกับทุกคนตลอดเนาะโอเคนะจุดนี้มันยังดีแล้วก็มีความสุข happy อยู่นะคะ ก็เลยมาเมาท์มอยให้ฟังนะอย่างที่บอกเนาะอนาคตไม่แน่นอนนะคะ แต่ว่าเราก็จะทำวันนี้ให้ดีที่สุดทั้งคลิปทั้งนู่นนี่นั่นการทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะอยู่ตรงนี้แหละ เราไม่ไปไหนนะคะ โอเค วันนี้ขอตัวลากันไปเท่านี้ดีกว่านะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะ ก็มีความเขินๆเพราะมันไม่ได้เกี่ยวกับ beauty เลยเนาะ ก็มีอะไรก็ไปพูดคุยกันได้ที่ Facebook FanPage นะคะ Instagram หรือว่า Twitter ได้นะจ๊ะ คือมาเมาท์มอยกันได้นะ วันนี้ขอตัวลากันไปเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะทำไมต้องแบบเจอกันใหม่ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย